หอมมากเลยอะ หอมมากคือแบบหอมมากแล้วก็มีความดูดิดึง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 นะคะนะ เดี๋ยวมาชิมกันกลิ่นก็คือส้มเลยนะคะทุกคน อืม ลูกละสิบแปดบาทถือว่าคุ้มมากนะคะเพราะอร่อยมากๆเลยนะ สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่อง Yureekoe channel สวัสดีค่ะเราจะมารีวิวเยลลี่สปอร์ตกับเยลลี่กาแล็กซี่นะคะในเซเว่นเนาะค่ะก็แบบนี้นะคะจะเป็นเยลลี่เพลย์มอร์สปอร์ตนะคะลูกละสิบแปดบาทนะคะต่อไปอันนี้จะเป็น กัมมี่นะคะ กาแล็กซี่นะคะสิบแปดบาทเหมือนกันนะคะทั้งหมดในนี้นะคะเราไปหามาในเซเว่นนะคะไปเหมามาหมดเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูแบบสปอร์ตก่อนนะคะนี่เลย นี่ขอมือช่วยนะคะ ช่วยถือสองอันเลยนี่เลยค่ะก็จะมีเป็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นบาร์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันคืออะไรคะบาสเกตบอลนะคะเป็นเป็นบาสเกตบอลแล้วก็อันนี้เป็น อันนี้เป็นบาสเกตบอลแล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะคะคุณแม่นี่ นี่เป็นอะไรคะ บาสเกตบอลนะนี่ค่ะเป็นบาสเกตบอลแล้วก็อันนี้เป็นอะไรสักอย่างลืมไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นเทนนิสนะคะเป็นเทนนิสแล้วก็จะมีเป็นฟุตบอลนะคะเป็นฟุตบอลนะ ไหน เป็น บาสเกตบอล บาสเกตบอลอันนี้น่าจะเบสบอลนี่อ๋อเบสบอลนะคะนี่เป็นเบสบอลนะคะแล้วก็ตามด้วย อันนี้เป็นเยลลี่กาแล็กซี่นะคะเดี๋ยวให้ถือช่วยถือหน่อยอ่ะก็จะมีอันนี้เป็นอะไรสักอย่างเป็นอะไรอ่ะ ไม่รู้สิมัน อันนี้มันน่าจะเป็นคืออะไรอ่ะ นี่แนวนอนโอ้ อ่ะอันนี้เขาเป็นไส้อันนี้นะคะเดี๋ยวก็เป็นไส้เป็นไส้เลมอนนะคะเขาจะมีเขียนอยู่นะตรงนี้นะคะเป็นเลมอนนะคะอันนี้จะเป็นลูกโลกนะน่ารักมากมีตาด้วยแบบนี้นะคะจะเป็นไส้บลูเบอร์รี่นะคะต่อไปจะเป็นพระอาทิตย์นะคะพระอาทิตย์จะเป็นไส้ รสส้มเป็นรสส้มนะคะเป็นส้มนะคะต่อไปอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ moon น่าจะเป็นพระจันทร์เนาะ moon กับเป็น moon นะคะทุกคน moon เป็นรสอะไรแป๊บนึงนะขออ่านด้วย งานอ่านนะคะเป็นรสอะไรพันปะใช่ไหม พันนะคะต่อไป อันนี้เดี๋ยวขออ่านก่อนตรงข้างล่างมันจะมีชื่ออยู่อ๋ออันนี้คือเป็น อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่พระอาทิตย์นี่คือพระอาทิตย์นะคะทุกคนแล้วก็อันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้สิมันจะมีชื่ออยู่ตรงเนี้ย มีชื่อแต่อ่านไม่ออกไม่รู้คืออะไร จะมีชื่ออยู่เขียนข้างใต้เนาะโอเคเดี๋ยวมาเริ่มชิมกันเลยเดี๋ยวเริ่มจากไอ้ซับกาแล็กซี่เลยเริ่มจากอันนี้เลยละกันนะคะมาตักเลย หักเลยนะคะ คืออันนี้เราแบบ ไปเจอในเซเว่นนะคะ นี่เลยนี่ เนี่ยมันจะมีชื่อเขียนอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนว่าเป็นอะไรสักอย่างนะ เนี่ยมันจะมีชื่อของมันนะคะแล้วก็ตามด้วยกัมมี่เนาะแต่อันนี้ไม่รู้เป็นอะไรก็ มาแกะกันแกะกัน ใช้ฟันกัดเลยแล้วกันนะ โอ้มันพุกข้างในอุ้ยรสชาติแบบอร่อยกลิ่นหอมมากเลยอะ หอมมากคือแบบหอมมากแล้วก็มีความดูดิดึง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 นะคะนะ เดี๋ยวมาชิมกันกลิ่นก็คือส้มเลยนะคะทุกคน อืม อร่อยมากเลยค่ะทุกคนนี่เป็นไส้แบบนี้ไส้เยิ้มๆเลย อืม เอิ่มคือไส้จะไม่ได้เปรี้ยวเหมือนเยลลี่ลูกกระตานะคะแต่ไส้จะหวานๆเนาะ มีความแบบหวานมากแบบ อร่อยมาก อืมเอาเดี๋ยวแบบเอาเป็น พระจันทร์นะคะ นี่เลย นี่ ก็พระจันทร์มันจะมีเขียนว่ามูนอยู่ข้างล่างนะคะนี่ คำว่ามูนกัมมี่นะ ทุกคน เก็บก่อน รอบนี้จะลองเก็บแบบ ดึงออกมานะ โอเคออกแล้ว เหมือนแบบนี่คงพยายามแล้วตอนนี้ แข็ง มันแง้มออกมาได้แล้วอะ ก็คงต้องกัดเหมือนเดิม นี่ กลิ่นแบบอ๋อน่าจะเป็นรสลิ้นจี่นะทุกคนเพราะกลิ่นเหมือนลิ้นจี่มากเลยอะ นี่มันไม่กลิ่นเหมือนลิ้นจี่เลยอะใช่ไหม ใช่นะคะน่าเป็นลิ้นจี่เนาะเพราะว่าแบบกลิ่นเหมือนลิ้นจี่มาก ลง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 เลยหนึบหนึบหนึบหนับมากเลยนะคะ อืม ไส้ก็เป็นไส้ลิ้นจี่นะคะทุกคน อืม คือไส้มันจะเป็นแบบ แบบนี้นะคะแล้วก็ คือ วันนี้แนะนำว่าให้เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วทิ้งออกก่อนนะคะเพราะว่า คือเราเคยกินแบบที่แบบคือแช่ตู้เย็นแล้วนะคะแล้วมันก็แบบไม่แข็งมันแข็งอะแล้วมันก็กินแบบมันเหนียวมากเลยแบบอันนี้เราลองเอาออกมาแล้วก็นุ่มมากนะคะ มา ต่อไป มีพระจันทร์แล้วก็ต้องมีพระอาทิตย์นะคะ อ่ะอันนี้เป็นซันนะคะก็มีเขียนว่าซันอีกแล้วนะคะ ฉัน ก็จะลอง มาแกะ คือ แตกข้างในอีกแล้ว กลิ่นก็คือเลมอนเลยเลมอนเลยคือแบบกลิ่นเลมอนนะคะ มาจุดจุดนี้ นี่ดึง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 เหมือนเลมอนนะคะ ไส้เลมอนมีความแบบกลิ่นเปรี้ยวๆแต่ไม่ได้เปรี้ยว งง กลิ่นคือเลมอนรสชาติคือเลมอน กลิ่นคือแบบเปรี้ยวแต่รสชาติไม่เปรี้ยวเออ คือรสชาติหวานๆแต่กลิ่นแบบเปรี้ยวมาก อืม ไส้คือแบบนี้นะคะทุกคนไส้แบบยืมเลยนะ ลูกละสิบแปดบาทถือว่าคุ้มมากนะคะเพราะอร่อยมากๆเลยนะ มาเป็น โลกนะคะ โลก ว้าวลูกโลกสวยมาก มันจะเขียนว่าเป็นลูกโลกนะมีเขียนเขียนไว้นะคะ รอบนี้ เรานะคะจะมา แกะกัน ต้องแบบคือถึงอ่ารอบนี้แกะแบบสวยๆงามได้และโดยที่ไม่กัดนะคะ นะคะก็หนู ก็แกะเลยนะคะทุกคน นี่ เอ้าไปชม ไปดมนี่ทำไมนี่ก็มาดมอย่างนี้ กินคือบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่เลยนุ่มๆมากๆ อืม ไส้มีความหวานหวานนะคะ ไส้เป็นบลูเบอร์รี่เลยแบบบลูเบอร์รี่ คือ ไส้ทุกอันนะคะในกาแล็กซี่เราชิมมาคือไม่มีไส้ไหนเปรี้ยวมีแต่กลิ่นนะคะของเลมอนที่เปรี้ยว กลิ่นเปรี้ยวแต่รสชาติไม่เปรี้ยว อือหือ อ่ะ ค่ะก็ เดี๋ยวมาบอกนะว่าเราชอบอันไหนมากที่สุดนะคะ ชอบอันไหนที่สุดในกาแล็กซี่เนาะอืมในกาแล็กซี่ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราให้ดูนะว่าเราชอบอันไหน เราชอบน่าจะชอบเป็นไอ้ มูนนะคะนั่นก็คือพระจันทร์เนาะเพราะว่า มันมีรสชาติที่อร่อยมากนะคะแล้วก็ เนื้อแบบเขาเรียกว่าอะไร รสชาติไส้มันอร่อยมากนะอันนี้เป็นความส่วนตัวนะชอบมากอันดับหนึ่งนะคะ อันดับสองก็คือลูกโลกนะคะอืมแล้วก็อันดับสามคือไม่มีอันดับสี่นะคือ ถ้าอันดับสามก็จะเป็นสองอันนะที่เป็นสีส้มอะค่ะ ต่อไปเป็นสปอร์ตนะมันคิดไม่หมดเลย อืม เอาก่อน เอาไปก่อนเดียว อ่ะ เอาอันนี้แล้วกัน อือหือ แค่ก็จะตัดเลยแล้วกัน อ๋อ มีรอยฉี่ให้ อ่ะเป็นแบบนี้รูปทรงเป็นแบบนี้ นะคะนี่ข้างหลังเขียนว่า เพลย์มอร์ ทุกคน มาดูกันว่าแพ็กเกจจะแกะ ยากหรือแกะง่ายนะคะ อุ้ยแพ็กเกจแกะง่ายมากแกะแกะง่ายมากนะคะทุกคนแกะง่ายมาก แบบแกะง่ายมาก อือหืออือหือ อืม อืมเป็นแบบนี้เลยนุ่ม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 มากเลยทุกคนนุ่มนุ่มมากเฮ้ยอันนี้นุ่มกว่า เออลูกโลกนะนุ่มกว่านะจริงๆ ไส้ก็ไม่เปรี้ยว ไส้ตัวนี้น่าจะเป็นรสส้มนะเออเยิ้มๆ ถือว่าอร่อยใช้ได้นะคะ สำหรับเยลลี่ ตัวนี้นะ ใช้ได้เลยต่อไป เอาไหนดีแล้วเอาที่มีสีสันเลยละกันเนาะเป็นสีเขียวค่ะ เป็นสีเขียวมีสีสันมาก โอเคเขาทำรอยปะมาก็ไม่ช่วยนะคะทุกคนโอเคเลยนะคะ แกะก่อน แม่ขอช่วยแกะหน่อย แกะยัง ยากมากค่ะก็เดี๋ยวเราไปรอตอนที่เราแกะเสร็จเลยนะคะ
กัดเลย
ค่ะก็เดี๋ยวมากัดกันนะคะ กัดกัน กลิ่นมันเป็นกลิ่นแบบ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเขียวหรือไม่มะนาวนี่แหละเออนุ่มๆมากเลยอะนุ่มๆ กินกัน อืม อร่อยอะ ไส้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อืมอร่อยมาก ค่ะก็ คือเราจะไม่ขอแกะ สองตัวนี้นะคะ นี่ ของตัวนี้เพราะว่าเราเคยชิมมาแล้วเนาะรสชาติก็คือ เหมือนเยลลี่ลูกตานะคะแต่แค่ไม่มีความเปรี้ยวนะเหมือนลูกกระตาที่เราเคยชิมมานะคะแต่ว่าไม่มีความเปรี้ยวแค่นั้นเลยค่ะเหมือนกันทุกอย่างนะคะแต่ไม่มีความเปรี้ยวค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งได้ด้วยนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ